สวัสดีค่ะ เด็กๆคะกลับมาเจอกับคุณครูเปรี้ยวตามเคยนะคะ วันนี้ค่ะช่วงอะไรคะเจอกับคุณครูเปรี้ยวในช่วงอะไรเอ่ย กิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะครูเปรี้ยวมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมของครูเปรี้ยวกันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะวัสดุอุปกรณ์ของครูเปรี้ยวในการทำกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จะมีใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ มีสี มีกาว แล้วก็มีกระดาษสี กระดาษสีของครูเปรี้ยวเนี่ยตัดเป็นเส้นๆนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะเด็กๆคะมาดูนะคะว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ของครูเปรี้ยววันนี้ คุณครูเปรี้ยวจะให้เด็กๆทำอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปเปิดดูเลยนะคะ เปิดตามครูเปรี้ยวเลยนะคะ นี่เลย หน้านี้เลยค่ะเด็กๆคะอันนี้นะคะหน้านี้เด็กๆดูสิว่าเป็นรูปภาพอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นรูปบอลลูนใช่ไหมคะ แล้วก็มีต้นไม้ตรงนี้ แล้วก็มีเป็นขาวใช่ไหมคะ นี่เป็นภูเขาแล้วก็มีต้นไม้ แล้วก็มีก้อนเมฆนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยระบายสี ระบายสีนะคะ พอระบายสีเสร็จแล้ว เด็กๆก็ใช้ นี่เลยค่ะ กระดาษสีนะคะ มาติดตรงนี้ให้เป็น บอลลูนนะคะ ให้มันลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ ตอนนี้ค่ะ มันยังโล่งๆอยู่นะคะครูเปรี้ยวก็เลยจะให้เด็กๆนะใช้กระดาษสีค่ะ ทากาวแล้วก็เอามาติดนะคะ ให้เป็น แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลย ติดแบบนี้นะคะเด็กๆคะนี่เลยค่ะ ติดสลับกันให้สวยงามนะคะ กระดาษสีของเปรี้ยวจะมีอยู่ด้วยกัน4สีนะคะ ให้เด็กๆติดสลับกันให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่า เวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะของครูเปรี้ยวนะคะ ที่ครูเปรี้ยวทำเสร็จแล้ว จะออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะครูเปรี้ยวใช้กระดาษสีที่เป็นเส้นๆแบบนี้มาติดกันแบบนี้ซ้อนกันแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ แน่สวยนะคะครูเปรี้ยวก็อยากเห็นของเด็กๆนะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ระบายสีตรงไหนบ้าง แล้วก็เอากระดาษสีทำเป็นบอลลูนตรงไหนบ้างนะคะ พอเด็กๆทำเสร็จแล้ว เขียนชื่อข้างล่างนี้ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูรอดูของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ของครูเปรี้ยววันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกค่ะ ว่าครั้งหน้าเนี่ยครูเปรี้ยวจะให้เด็กๆทำอะไรอีกสนุกๆนะคะ เด็กๆต้องคอยติดตามค่ะ ถ้าไม่ติดตามนะ จะพลาดไปเลย แล้วจะไม่ได้ทำกิจกรรมสนุกๆกับครูเปรี้ยวอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูเปรี้ยวขอตัวไปเตรียมกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันค่ะ